ครับวันนี้ก็มาที่ Your Fitness นะฮะวันนี้นะครับก็ตามนัดนะครับ เรานัดกันกับพี่ปั๊มเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้พี่ปั๊มเนี่ยได้ train นะครับ พอดีไปวิ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเจอพี่เขานะครับเขากำลัง train คุณหมอพอดีนะครับ ตามมาครับผม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
พามาดูเทรนเนอร์นะฮะ
แบ็คนีหรือเปล่า
เทรนเนอร์สายหล่อนะครับ โอ
โฟกัสกล้ามเนื้อหัวไหล่นิดนึง
้
ผ่อนช้านิดนึง
เดี๋ยวใครอยากหล่อมาติดต่อได้ที่พี่ปั๊มนะฮะ
รอแหละ อ่ะหมอจะตอนนี้ โฟกัสกล้ามเนื้อหัวไหล่นิดนึงนะครับหมอสิบวิช้าๆพอ เปิดให้ดูแบบแป๊บ
อันนี้คือ
กล้ามเนื้อ
ที่ดึงอยู่ก็คือ
ใช่กล้ามเนื้อมัด
กล้ามเนื้อมัดนี้
อันนี้ก็คือมัดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง
อ๋อ มันต้องเล่นกี่รอบครับพี่
เซตหนึ่งเราจะเล่นประมาณ15ครั้ง
อ๋อ15 ครั้ง
12 ถึง15ครั้งเล่นทั้งหมด4เซต
4เซต
ใช่
ก็คือเป็นอันว่าจบอันนี้
ใช่ ก็คือเก็บจบท่านี้เราก็ไปต่อท่าอื่นก็คือเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่มัดอื่นเหมือนเดิม
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
ครับพี่
นับหนึ่งลงมา
อันนี้จะได้ส่วนไหนพี่
ก็คือกล้ามเนื้อไตรเสพมัดด้านหน้า
อ๋อจะเป็นตรงนี้เหรอพี่
สร้างรูป
ก็เล่นเป็นเซต15ครั้งเหมือนเดิม
12 ถึง 15 ครั้ง
แล้วแต่น้ำหนักเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่ฟอร์มของผู้ฝึก
คุณหมอเหนื่อยแล้วนะครับคุณหมอเหนื่อยแล้ว
แล้วแต่ฟอร์ม เก่งไม่ต้องขึ้นสูงด้วย
อันนี้เป็นกล้ามท้องเหรอพี่
กล้ามเนื้อ ใช่ครับก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบน
อ๋อกล้ามท้องส่วนบนคือตรงนี้
ใช่ครับมันจะมีอยู่4ลูก1 2ครับ
อ๋อ
เล่น20 ครั้งนะครับ
เล่น20ครั้ง
ต่อเซตนะ
<laughs> ต่อเซตโอ้
เนี่ย ถนัดหรือว่าไม่ถนัดก็ได้นะ
อ๋อ
ส่งไปนะส่งอุปกรณ์แล้วก็ดันอุปกรณ์แล้วก็นั่ง
เอาข้างเท้าที่ถนัดใช่ไหม
ไม่ถนัดก็ได้นะ การนั่งนะครับเชือดอก บล็อกหลังแอนอกขึ้น ลำตัวชิดเบาะนะครับก้นติดเบาะแอนอกขึ้น
อ๋อ
วางข้อศอกนะครับเสมอลำตัวนะไม่ต้องลึกกว่าลำตัวนะครับเราจะ
อืม
ให้หายใจเข้า เวลาดันนะครับให้หายใจออก เราจะเล่นนะครับ1เซตนะครับ12 ถึง 15 ครั้งนะครับ ฟอร์มประมาณนี้นะครับไม่รีบนะครับไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป
อืม
เวลาดันให้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับนับหนึ่ง กว้างแล้วก็ได้รูป
อันนี้ท่า fly machine
ใช่ครับ
ได้ส่วนไหนนะพี่
กล้ามเนื้อหน้าอก
ส่วนนี้
นะครับ นี่ครับ โซนของกล้ามเนื้อหน้าอกเราจะกว้างนะครับ แอนอกขึ้นเห็นไหมครับ กล้ามเนื้อหน้าอกมันจะขยายนะครับเท่ากับยืดนะครับ
เออ
ยืดหน้าอกให้กว้างแล้วก็ได้ทรงนะครับกล้ามเนื้อมันจะเกิดการฉีกนะครับ เกิดการปริของกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
แล้วทีนี้เราจะบิดเข้ามานะครับเราจะกดกล้ามเนื้อเข้ามาด้านใน
อืม
พร้อมกับเกร็ง ให้กล้ามเนื้อมันได้ทำงานนะครับ
ครับ
หนึ่งสองสามแล้วเราจะ
อ๋อค่อยๆปล่อยไม่ได้ไม่รีบ
ใช่ ใช่ครับเรายกศอกขึ้นนิดนึงให้หน้าอกเราได้รูปนะ
เออ
ให้ฉีกหนีหัวไหล่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านนอก
เออ
แล้วบิด หนึ่งสอง เก่ง
อ๋อเบ่งค้างไว้
ใช่2 วิ โฟกัสช้าๆเล่น
อันนี้เป็นกล้ามแขนตรงนี้นะ
5 ครั้ง ใช่ครับกล้ามเนื้อไบเซ็ป
ถ่ายนานไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์เพลงเข้าครับ
เนี่ยเราโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าแขนแค่นี้
อันนี้เป็นกล้ามแขนหลังนะฮะ
แขน
ฮะ
กล้ามเนื้อหลังแขน
เอากล้ามเนื้อหลังแขน
แขนหลัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ
ใช่ เฮ้ยครับท่านี้มันเอาไว้อย่างนี้นี่
ครับก็เป็นอันเสร็จภารกิจนะครับวันนี้ก็ปวดแขนกันไปนะครับ เล่นเซตหน้าอกเซตแขนนะครับก็ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าจะเล่นอะไรนะครับเดี๋ยวต้องติดตามครับผมไปแล้วครับ